เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN วันนี้ เรามาอยู่กันในเกม Left 4 Dead 2 เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็อยู่กันใน ตอนนี้เราเริ่มจะเข้ามาในตัวเมืองแล้วนะฮะภารกิจของวันนี้นะฮะ มีปืนพกกระบอกหนึ่งมี AK 40 นัดกับอีกประมาณ 360 ลูกนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะอุ้ยซอมบี้ โอ้ยพอเข้าเมืองมาก็วุ่นวายเลยทีเดียวนะฮะ อะไรของเมืองวันนี้ อุ้ยอะไรวะ เสียงอะไรดัง เสียงเครื่องบินจวดนะฮะเครื่องบินจวดนะฮะ โอ้ยเนาะ มันวิ่งมาจากไหนเนี่ย ข้างในบ้านนั่นก็มีเหรอ มีอีกเหรอ ในบ้านมีอะไรไม่มีอะไรแล้ว ประตูก็เปิดก็ได้ เปิดก็ได้โอ้ไม้ อุ้ย
How about you show yourself and I'll speak to my face?
อุ้ยแม่งเอาอีกแล้ว อันนี้คือตกใจจริงขนลุกเลยคุณผู้ชมลิ้นพันแล้วพูด ไม่ถูกแล้วเนี่ย ลิ้นควันหมดดูละ พูดไม่ถูกเลย หันมาแม่งวิ่งโอ้โหวิ่งแบบวิ่งเก่งไหลชนเลยโอ้โหแบบ ตกกระจวยไอ้ตกกระจายหมดเลยนะฮะพูดผิดพูดถูกกันน่ะ ยิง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  นี่ฮะ ปืนนี้มาเลยมา
Rooftops, there's a smoker around.
เราไม่ชงไม่ช้อยแม่งแล้วว่าเกมปืนอะไรไม่รู้อะ พูดมั่วซั่วหมดแล้วกูเนี่ย โดดไป แล้วจะโดดทำไมวะเนี่ยไม่รู้นะ มันจะปีนมาทำไมวะเนี่ย กูยิงไฟลุกเลยมา มาสิ มาสิมา มาสิมา มา เพื่อนแม่งยิงไปแล้วครับ เราต้องไปทางไหนเนี่ย
Reloading.
น่าจะไปทางนี้แหละมั้ง เฮ้ย มีคนออกมาจากในห้องนี้ ห้องนี้เปิดประตูได้แต่ว่าไม่มีของอะไรเลย ซอมบี้มาจากทางนู้นนะฮะ
Can you turn off that light?
อ้าวทางนี้เข้าได้ เก็บปืนพกเพิ่มอีกหนึ่งบอก
Pistol.
อุ้ย วิทมาว่ะ แล้วมันจะเดินมาหากูทำไมล่ะนี่
Reload. Witch.
กระสุนต้องเยอะนะฮะ ถ้ากระสุนไม่เยอะนี่คือ ไม่ตายนะวิทเนี่ย
You're a strange one.
มีอะไรให้เก็บไหม เนี่ยในเนี้ย
Weapons over here.
ไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะฮะ ระเบิดก็ไม่มีให้เก็บเลย ไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงผมชัดไหมฮะ พอดีผมแบบ บางทีผมก็ไม่ได้เอาไมค์จ่อปากไงบางที ผมแบบชอบเอนหลังเอนอะไรเงี้ย บางทีเสียงแม่งหาย
Okay, that's gonna last for a bit.
บางทีเสียงมันเบาเองเนี่ย ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่าไมค์
Guitar here.
มันกากนะฮะ ไมค์กาก ปิดทำไมอ่ะ ใครปิด โอ้โห แม่งมาก มาก มาก
Reloading!
Sounds like a boomer to me.
โอ้โห ด่านมันดูแปลกใหม่ละ เอ้ย ข้างหลังก็มา ไปทางไหนตัวละนี่ฮือเพื่อน เพื่อน ไปทางใสละนี่
Reloading! Charger!
เอ้า ไอ้นั่นอยู่ๆมันก็ชอบโผล่มาทืบเฉยเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเนี่ย
Reloading. Reloading. Reloading.
เอ้า แล้วไปไหนอ่ะ
Smoker! Smoker!
อ๋อไปทางนี้
Which way?
ตอนนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไร
Hey, I'm reloading. Stop bombing us!
Hey, Nick, they can't hear you.
Boom!
Can't claims.
Damn it!
โอ้ย
Shut up, Ellis.
อีกแล้ว ทำไมมันชอบมีตัวใหญ่ๆ ชอบมาดักหน้าทุกทีเลย ไม่เข้าใจจริงๆเลย มองไม่เห็นมืด มืดชิบหาย ไม่ใช่มืดเลย หน้าเขียวเลย โอ้โห แม่ง ไอ้ห่านี่มันมาอีกแล้ว ดีนะมันยังไม่ทืบเรา ต้องขึ้นชั้นบนนะฮะ
Reload.
ชั้นล่างประตูเปิดไม่ได้
Weapons over here.
เก็บปืนเลยละกัน
Grabbing a machine gun.
ทางนั้น ไปทางไหนต่อเนี่ย
What the hell are they doing?
เดี๋ยวนะ ไปทางไหน ต้องขึ้นชั้นบนอีกแล้ว
Ammo. Everyone shoot the tank! Heads up!
ยิงดากแทงแม่งเลย กระสุนที่ว่ามันให้กระสุนมา เยอะเนี่ยให้ยิงแทง
You know what? We can use that float to get across.
รู้สึกว่าปืนอันนี้กระสุนมันเยอะแล้วก็ยิงดีกว่าเยอะเลย
Much obliged.
ไปไหนต่อเนี่ย
Someone start the tractor.
เจออีกแล้วเก้าอี้ กูไม่ใส่เพลงให้หรอก <laughs> เลือดลดอีกแล้ว
Reloading.
มา
Healing.
ปั๊มเลือดซะหน่อย
Okay.
ลงบันไดแล้วกันนะ ลงบันไดดีๆแล้วกัน ถ้างั้น ถ้าไม่ลงบันไดแม่งเลือดยุบอีกกระโดดลงไปข้างล่าง เรือนแพคืออันไหนอะ
I'm hitting it.
โอเค ขยับใช่ไหม
Reloading.
โอ้โห เยอะมาก
Reloading.
Reloading.
คือไงให้เราขึ้นไปข้างบนเหรอ แล้วก็กระโดดใส่
Huh.
ไอ้นั่นน่ะเหรอ ใช่ไหม ใช่ปะไม่รู้นะ มันจะใช่เหรอวะ
Who's first?
เนี่ยเหรอ
We got goo.
อ๋อ ขึ้นมาบนนี้ ได้ละขึ้นมาบนได้ละ
Nice shot. Our ride's here. Watch out.
Oh,
I'm down.
stop having to stop crying.
Reloading here. Reloading. Gotta reload. I hear a smoker.
Reloading.
ไม่มีอาวุธอะไรให้เก็บเลยแถวนี้ กระสุนก็จะหมด
Watch out.
โอ้ยเนาะ นั่นเพื่อนแม่งเก็บของกูไปละ
Reloading.
กูว่าจะมาเก็บซะหน่อยเถอะเพื่อนแม่งยิกไปแล้ว มีระเบิดมา
Molotov here.
โอเคออกไปข้างนอกเลยใช่ไหม ถ้าจะออกมาทางนี้เลยใช่ไหมโอเค
Reloading.
Grabbing a shot.
Smoker! Grabbing some frag rounds. Smoker's got me! Deploying frag round. Little pick me up. That's good. Assault rifle.
Reloading!
Reloading. Smoker. We got a hunter.
No! No!
Reload.
Behind you!
เราต้องไปทางนี้โอเค ใช่หรือเปล่า ไม่น่าใช่แล้วล่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ทางนี้หรือเปล่า อันนี้อะไร
Weapons over here.
นี่มีด
Spitter around.
นี่ระเบิด ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมาผิดทางละ ทางตันละทางตันเอา
Fire spit coming. God damn it, I'm covered in goo. Reloading.
ลงล่างเลยปะลงล่างวะใช่วะ โอเคลงล่าง โอ้ย โอ้ยเจอแต่ชอบเจอแต่ไอตัวที่กระโดดใส่เรื่อยเลยหรือไม่ก็ไอตัวที่มันชอบพุ่งใส่บางทีอะ ทางนี้ไปได้ไหม
Bridge.
Got it!
Gotta reload.
อ๋อมันให้มาทางนี้อยู่แล้วนี่หว่า
Reloading.
ลูกศรชี้มาทางนี้ใช่ไหม ก็คือมันให้ตรงมาทางนู้นเลยปะใช่ปะ เราไปตามลูกศรแล้วกันนะฮะเผื่อจะเจอทางไปต่อ นี่ ฮะเจอแล้ว
There's a safe room in the bridge.
ประตูนิรภัยมาแล้วเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวจะจบ part แล้วเร็วๆจะปิดประตูละ
Come on, y'all, get inside.
โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ
Holy shit.